ครบรอบหนึ่งปี ปาเลสไตน์ลุกขึ้นสู้ อิสราเอลแพ้ยับ วันนี้วันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันนะคะ ธนวัฒน์ วังชากร bigwar ผ่าโลก ก่อนมาคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์วันนี้ ขอความกรุณาแอดไปที่ Thai Move underscore Institute นะคะ เพื่อจะได้ช่วยกันแบ่งปัน ความรู้เท่าทันต่อเหตุการณ์เดือดระอุรอบโลก สิ่งเหล่านี้จุดว่าไฟของสงครามใหญ่ล้วนมีผลกระทบกับชีวิตของเรา คนที่เรารัก และประเทศชาติของเราอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงนะคะ วันนี้มาคุยกันเกี่ยวกับสถานการณ์ร้อนในตะวันออกกลางนะคะ วิเคราะห์กันดูว่ารบกันมาหนึ่งปีแล้วระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มต่อต้าน ที่ปาเลสไตน์วันนี้ขยายวงมาสู่เลบานอน ผลเป็นอย่างไร มาดูหนึ่งปีของการลุกขึ้นสู้ของชาวปาเลสไตน์นะคะ แน่นอนวันแรกของการโจมตีทุกคนก็มองว่าฮามาสคือใช้ความรุนแรงทำร้ายทำลายชีวิตคนอิสราเอล ผ่านไปหนึ่งปีแล้ว จึงรู้ว่านั่นคือการลุกขึ้นสู้ของชาวปาเลสไตน์ที่ถูกกดขี่มานานกว่า เจ็ดสิบห้า ปี ลองสรุปบทเรียนการต่อสู้นะคะ ในนามปฏิบัติการน้ำท่วมอัลอักซอของกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า Flood อัลอักซอ อัลอักซอนี่เป็นชื่อมหามัสยิด มหามัสยิดที่เป็นที่ นับถือและเป็นหัวใจหนึ่งในสามของชาวมุสลิมทั่วโลกค่ะ การลุกขึ้นสู้ของปาเลสไตน์ในวันที่ เจ็ด ตุลาคมนั้นได้ทำลายแผนการขยายพื้นที่ยึดครองของอิสราเอลอย่างราบคาบ ทำไมจึงว่าอย่างนั้น มาดูกัน การต่อสู้ของกลุ่มต่อต้าน หรือ Resistance Palestine Resistance จากกลุ่มสองกลุ่ม ครั้งต้นเลยในตอนต้นของการเปิดปฏิบัติการ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว มีฮามาส ญิฮาดอิสลาม อัลกุด มีแค่พวกนี้ แต่วันนี้มีมากกว่านั้น ไม่ต้องเอ่ยนามเลยชื่อเลยนะคะ แต่เพราะพฤติกรรมสงครามโหดของอิสราเอลเอง ทำให้กลุ่มต่อต้าน แทนที่จะปราบหมดกลายเป็นขยายตัว เกิดอะไรขึ้น ทั้งสองฝ่าย อิสราเอลเป็นตัวหลัก มีสหรัฐและนาโตเป็นฝ่ายสนับสนุน อีกฝ่ายหนึ่ง คือกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์และแนวร่วมต่อต้าน ที่ตอนนี้มีฮิสบุลลอฮ์แห่งเลบานอน อันชาลอฮ์แห่งเยเมน หรือที่รู้จักกันในนามฮูตี และก็แนวร่วมต่อต้านที่อิรักซีเรีย นอกจากนั้นเราก็ได้เห็นแล้วว่ามหาอำนาจทั้งอิหร่านและรัสเซียนั้นมีส่วนเกี่ยวข้อง ทำไมจะไม่เกี่ยวข้องล่ะคะ เพราะเป้าหมายที่แท้จริง โดยเนทันยาฮูและโดยสหรัฐเองก็คืออิหร่าน แต่อิหร่านวันนี้ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยว มีรัสเซียเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ ศึกในตะวันออกกลาง สองฝ่ายไม่ได้รบกันเองรุ่นๆ แต่มีมหาอำนาจสองฝั่ง ฝั่งหนึ่งคือมหาอำนาจเดียวคือสหรัฐและพวก ก็คือนาโต้และอื่นๆ กับอีกฝั่งหนึ่งก็คือมหาอำนาจหลายขั้ว ที่มีรัสเซีย อิหร่าน และจีนด้วยเป็นแกนนำ แต่ศึกในตะวันออกกลางนี้บทบาทหลักก็จะอยู่ที่อิหร่านและรัสเซีย เพราะทั้งสองประเทศนี้สหรัฐปักหมุดแล้วว่าคือศัตรูที่ต้องทำลายล้าง ไม่ต้องพูดถึงเนทันยาฮูนะคะ พูดทุกครั้งที่มีการรบ จะชี้เป้าไปที่อิหร่าน บอกว่ากลุ่มต่อต้านก็เป็นเพียงแค่โนมินี ก็เลยมีคำถามว่าอิสราเอลเป็นโนมินีของสหรัฐ หรือสหรัฐเป็นโนมินีของอิสราเอล ค่อยๆดูไปก็จะรู้ว่าอาจจะไม่มีใครเป็นโนมินีใครก็ได้สำหรับสหรัฐและอิสราเอล แต่เขาล้วนเป็นหนึ่งเดียวกัน ภายใต้การนำของ elite ชั้นสูง ยิว เช่นเดียวกัน มาดูกันค่ะ ตุลาคมปีที่แล้ว ระเบิดศึกต่อต้านผู้ยึดครอง คือการลุกขึ้นสู้ของชาวปาเลสไตน์ ที่ทนให้อิสราเอลกักขังกดขี่มากกว่า เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ ไม่ใช่อยู่ดีวันดีคืนดี พวกบ้าที่ไหนมาถล่ม ในช่วงต้นสงครามนั้น ภาพการโจมตีคนอิสราเอลโดยกลุ่มฮามาส โอ้ฮือฮา เกลียดชังโกรธแค้นกันไปทั่วโลก ต่อมาสหรัฐและตะวันตก ส่งป้ายติดหน้าผากเลยว่าการต่อสู้ของกลุ่มต่อต้านปาเลสไตน์นั้น คือกลุ่มก่อการร้ายเหมือนดี เหมือนกับพวก ไอ เอส กลุ่มต่อต้านหัวรุนแรง เหล่านี้มีการแพร่ข่าวปลอมอีกว่าฮามาสสังหารคนอิสราเอล หนึ่งพันสองร้อย คน ตัดศีรษะเด็กทารก ข่มขืนสตรี ต่อมาไม่ถึงเดือนก็พบว่าทุกเรื่องนี้กุขึ้นมา และมีไบเดนช่วยกระพือ เคสเรื่องตัดศีรษะทารก ก็พบว่านักข่าวสายโปรตะวันตก ยอมรับสารภาพว่าฟังเขามาอีกทีไม่ได้ไปเห็นด้วยตา แต่โปรโมทหรือว่าด่าไปแล้วเป็นอาทิตย์ ไบเดนทำไปรู้ไม่ชี้ ทุกวันนี้ยังเชื่ออีกว่ากลุ่มฮามาสตัดศีรษะเด็ก เรื่องข่มขืนสตรี ก็เปิดไปได้เปิดตามมาอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็เจอ คนที่บอกว่าถูกข่มขืนอย่างหน้าละลื่นอยู่แม่เป็นคนมาบอกเอง บอกว่าฮามาสสังหาร หนึ่งพันสองร้อย คน เนี่ยต้นปีนี้เอง กองทัพอิสราเอลยอมรับเองว่ามีความผิดพลาดในการสื่อสาร ใช้เฮลิคอปเตอร์กราดยิงเพราะตกใจ ตายขนาดนี้ฮามาสมาไม่มีเครื่องบิน จะตายทีเดียวพันสองก็ต้องแปลว่ายกมาสองสามหมื่นมันไม่ใช่ แล้วเป็นยังไงสื่อตะวันตกเงียบกริบทำเป็นว่าไอ้สิ่งที่โกหกมานั้นน่ะเป็นเรื่องจริงแต่ว่าคนอื่นๆประเทศอื่นๆ ซึ่งไม่ได้ปักอกปักใจรักแต่อเมริกาหรือรักแต่อิสราเอลเขาก็เริ่มเห็นว่าอะไรเป็นอะไรจับได้ไล่ทันก็ไม่รู้ไม่ชี้ไบเดนนั่นแหละทุกวันนี้ภาพตัดศีรษะเด็กปาเลสไตน์แพร่สะพัดค่ะในสื่อโซเชียลเกิดจากอะไร เกิดจากการโจมตีด้วยระเบิดแรงสูงของอิสราเอลต่อโรงพยาบาลต่อหน่วยสาธารณสุขต่อค่ายอพยพสหรัฐและตะวันตกเงียบกริบไปดูเลยสื่อโซเชียลของอาหรับของมาเลเซียของอินโดนีเซียชัด ชัดมาเป็นหนึ่งปีนะคะจากที่เคยรักโอเค กับสหรัฐเนี่ยอย่างมาเลเซียเงี้ยอินโดนีเซียเงี้ยชัดเลยสนับสนุนปาเลสไตน์สนับสนุนเลบานอนต่อต้านอิสราเอลต่อต้านอเมริกาต่างกันไหมล่ะคะยิ่งยืดเยื้อยิ่งเปิดโปงล่อนจ้อนเลยว่าเนื้อแท้ของสหรัฐและอิสราเอลเป็นอย่างไร มาดูการโจมตีของฮามาสมีรายงานว่าจริงๆแล้วอิสราเอลและสหรัฐรู้มาก่อน ว่าจะมีการโจมตีเพราะที่จริงแล้วการก่อตั้งฮามาสเป็นฝีมือของมอสซาดและอิสราเอลนะคะ โค่นหรือทำให้กลุ่มต่อต้านอิสลามเก่าหลังจากผู้นำเสียเนี่ยก็ drop ลงไปไม่ได้รับการยอมรับฉะนั้นอีกด้านหนึ่งมีคนมองว่าฮามาสเนี่ยซี้กับสหรัฐอิสราเอลเปิดงานให้อิสราเอลทำลายปาเลสไตน์หรือเปล่าแต่การตายการเสียชีวิตของผู้นำฮามาสทั้งหมดรวมทั้งครอบครัวเขาด้วยมันพิสูจน์ค่ะว่าแกนนำฮามาสที่ตัดสินใจปฏิบัติการครั้งนั้นไม่ใช่เพราะเอื้ออิสราเอล แต่คือการลุกขึ้นสู้เพราะอะไรตอนนั้นก่อนโจมตีฮามาสมีแพร่สะพัดเลยในสื่อตะวันตกและอิสราเอลว่า อิสราเอลกำลังจะลงนามร่วมกับรัฐอาหรับโดยเฉพาะซาอุดีอาระเบีย ลงนามแผนการอับราฮัมในเนื้อหาลึกๆก็คือ ยึดยึดครองโดยอิทธิพลโดยอ้อม ยึดครองทางเศรษฐกิจเหนือภูมิภาคตะวันออกกลางการตัดสินใจโจมตีของฮามาสเพื่อเบรกอันนี้แล้วก็ได้ผล เพราะต่อมาแค่เดือนเดียวอิสราเอลมาบอกว่าเนี่ยนะกำลังจะดีคืนดีกันละอิสราเอลกับซาอุดิอาระเบียฮามาสมาทำลายก็ใช่นะสิเพราะลงนามเมื่อไหร่จะลากซาอุดิอาระเบียไปอยู่ข้างสหรัฐอิสราเอลเต็มตัวการโจมตีครั้งนี้ รายงานว่าทั้งสหรัฐอิสราเอลรู้แต่ปล่อย เพื่อว่าจะได้บรรลุเป้าหมายใหญ่ เจ็ดสิบ กว่าปีนะคะ ค่อยๆยึดพื้นที่ ควบคุมชาวปาเลสไตน์ให้อยู่ภายใต้อาณัติเบ็ดเสร็จเลย เจ้าของบ้านนะคะ กลายเป็นผู้อพยพ กลายเป็นต้องฟังคำสั่งอิสราเอล นึกจะจับเมื่อไหร่ นึกจะขังเมื่อไหร่ ก็ไม่มีใครห้าม ไม่มีการขึ้นศาลนะคะ ลากตัวไปขังเมื่อไหร่ก็ได้ จะมาทุบบ้านยึดที่ดินทำเมื่อไหร่ก็ได้ และไม่มีใครรู้เลย เขาควบคุมเบ็ดเสร็จเลย ไปสู่การรุกคืบขยาย The Great Israel ตามแผนการใหญ่ เนทันยาฮูพูดประกาศ สอง ปีซ้อนนะคะ ปีนี้ก็บอก อยากรู้ว่าอิสราเอลคิดอะไรสหรัฐมีแผนอะไร ฟังที่เนทันยาฮูพูดในสหประชาชาติก็รู้ทะลุหมดละค่ะ เขาต้องการเตรียมให้อิสราเอลเป็นศูนย์กลางอำนาจ หลัง The Great Reset โลกเสร็จสิ้นนั่นเอง ภายใต้การยอมจำนนของกลุ่มฟาตาสายกลางของปาเลสไตน์นะคะ โดยชื่อโดยนามก็คือผู้บริหารปาเลสไตน์มีประธานาธิบดีคนนี้มีคณะรัฐบาลคนนี้ แต่มันน่าแปลกไหมคะ เจ็ดสิบห้า ปีมีผู้บริหาร ปาเลสไตน์ไม่มีประเทศที่เป็นเอกราช ภายใต้การยอมรับของสหประชาชาติไม่มีกระทั่งเก้าอี้สักหนึ่งตัว เพิ่งจะนี่แหละต่อสู้มาหนึ่งปีถึงมีเก้าอี้หนึ่งตัว แต่สหรัฐวีโต้ไม่ให้เป็นสมาชิกถาวร ให้เป็นแต่มีสิทธิ์เสนอมีสิทธิ์ฟังแต่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงนั่นก็คือไม่สมบูรณ์ ใครวีโต้สหรัฐกับพวก เจ็ดสิบห้า ปีนะคะ ทั้งๆนี่มีฝ่ายปกครองโดยภาพมันก็ดีดี แล้วทำไมฟาตาถึงปล่อยได้ขนาดนี้ เพราะอะไร ฟาตาบอกว่าตัวเองเป็นสายกลาง ไม่ชอบสายแรงอย่างฮามาส ฮามาสเป็นสายแบบชีอะห์ แต่ฟาตาเป็นสายซุนนี นี่คือข้ออ้าง เมื่อก่อนนี้ก็มีสองฝั่ง เวสต์แบงค์ถึงกินดีอยู่ดีกว่ากาซา เวสต์แบงค์ผู้บริหารมีบัตรเครดิตที่อิสราเอลออกให้ด้วยนะคะ เพิ่งถูกยึดเมื่อตอนต้นปีนี้แหละ เพราะฟาตาออกมาต่อต้านประณาม ทำไมไม่ต่อต้านล่ะคะ วันนี้บุกเวสต์แบงค์ถล่มค่ายเวสต์แบงค์สังหารเจ้าหน้าที่ปาเลสไตน์ จากที่เคยต่อต้าน วันนี้จีนจับมือกันลงนามให้เลิกทะเลาะกันได้ เจ็ดสิบห้า ปีไม่ยอมเลย ฉันเป็นซุนนี เธอเป็นชีอะห์ แต่วันนี้ที่ได้ใจแล้วก็สะเทือนใจคนมุสลิมทั่วโลกก็คือฮามาส ฮิสบุลลอฮ์เป็นชีอะห์ แต่กำลังสู้รบเพื่อชาวปาเลสไตน์ซึ่งเป็นซุนนี จบไหมคะ ความเคืองแค้นกันในด้านลัทธินิกายมันถูกเจือจางลงด้วยประเด็นของปาเลสไตน์ แผ่นดินทั้งหมดของปาเลสไตน์ วันนี้ไม่ใช่ของปาเลสไตน์ ภายใต้การยอมรับของสหรัฐสหประชาชาติ เพิ่งมีได้ครึ่งครึ่งจากแม่น้ำสู่ทะเล มันเคยเป็นของคนปาเลสไตน์ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้แต่มาเปลี่ยนแปลงรังที่เปิดรับชาวยิวอพยพที่พวกตะวันตกผลักดันให้มาอยู่ที่ปาเลสไตน์อ้างว่าหลบหนีการกดขี่ข่มเหงของเยอรมันของนาซี ปาเลสไตน์เปิดรับค่ะเข้ามาอยู่ไม่ใช่คนที่อยู่ในพื้นที่ด้วยเป็นคนยิวในยุโรปวันนี้กลายเป็นว่าเจ้าของบ้านปาเลสไตน์กลายเป็นผู้อพยพผ่านมาสามรุ่นคนอิสราเอลลืมเลือนไปเลยว่าบรรพบุรุษของตนมาขออาศัยหลบภัยกลายเป็นจะขอยึดแผ่นดินปาเลสไตน์ทั้งหมดอ้างว่าเป็นพันธสัญญาที่พระเจ้าของพวกเขากำหนดไว้แล้ว นี่ไม่ใช่แค่กองทัพหรือสายเหี่ยวอิสราเอลนะคะในใจของคนอิสราเอลส่วนใหญ่ก็คิดเช่นนี้ ผ่านไปครึ่งปีโลกเพิ่งตื่นตัวนะคะรบกันไปครึ่งปีก็ยังมองว่าฮามาสเนี่ยร้ายถ้าฮามาสไม่โจมตีอิสราเอลก่อนอิสราเอลก็ต้องไม่ฆ่าเรียบขนาดนี้แต่ในการต่อสู้ที่ดำเนินคดีโจทย์คือโลกใต้แอฟริกาใต้จีนเป็นพยานช่วยและยังมีอีกหลายประเทศเขาจึงรู้ว่านี่คือการยึดครองที่ผิดกฎหมายตั้งแต่หลังมติสหประชาชาติอิสราเอลไม่เคยตามมติสหประชาชาติหลังจากนักบาผลักดันให้คนปาเลสไตน์ต้องยกแผ่นดินให้คนอิสราเอลถึงขนาดต้องแบ่งเยรูซาเล็มเป็นตะวันออกตะวันตกฝั่งมีสุเหร่ามัสยิดอัลอักซอให้คนมุสลิมฝั่งไม่มียกให้ยิว จากเดิมเยรูซาเล็มเป็นหนึ่งเดียวค่ะมีวัดคริสต์ของออร์โธดอกซ์มีวัดของยิวมีวัดของอิสลามแต่วันนี้ถูกหั่นแล้วก็บอกว่าทั้งหมดนี้คือของยิวผิดกฎหมายผิดมติสหประชาชาติทำได้ยังไงมาเจ็ดสิบห้าปีโดยโลกไม่รู้เรื่องเพราะตะวันตกทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไงและได้กลุ่มฟาตาที่อ้างตัวเองนั้นเป็นสายกลางรู้เห็นเป็นใจตัวเองอยู่สบาย วันนั้นเวสต์แบงก์สบายค่ะกาซาทำอะไรจะไปไหนจะต้องแล้วแต่ทหารอิสราเอลแต่วันนี้ไม่ใช่จึงเลิกทะเลาะกันพื้นที่ที่ปาเลสไตน์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าตารางกิโลเมตรเท่าจังหวัดเล็กๆของประเทศไทยเรา ยัดทนานคนปาเลสไตน์ สองจุดสาม ล้านคนนะคะ และไม่มีประเทศปาเลสไตน์ บนแผนที่โลก มีแต่ประเทศอิสราเอลในแผนที่โลกเดิมนั้นเทลอาวีฟคือเมืองหลวงของอิสราเอลนะคะต่อมาอิสราเอลประกาศเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงซะงั้นทรัมป์ support ตอนนั้นแม้แต่รัสเซียก็ยังยอมรับมติสหประชาชาติหลังนักบามันชัดเจน ว่าเยรูซาเล็มเป็นเมืองอยู่ร่วมกันของสามศาสนา ห้ามลุกลานกัน วันนี้แหกมติแหกกฎหมายเฉยเงียบกริบกันหมด แต่คนส่วนใหญ่ยังถือว่าเทลอาวีฟเป็นเมืองหลวงนะคะ วันนี้การโจมตีจาก Resistance จึงตรงมาที่เทลอาวีฟ แต่ก่อนนี้เทลอาวีฟชื่อยาฟา ภายใต้สังคมของปาเลสไตน์ วันนี้เปลี่ยนเป็นเทลอาวีฟ ขีปนาวุธเยเมน ขีปนาวุธอิรัก ใช้ชื่อยาฟา คือใช้ชื่อเทลอาวีฟนั่นแหละ แล้วก็มุ่งเป้าโจมตีเทลอาวีฟให้รู้ว่าเราไม่ลืมนะ คุณยึดของเราไปอย่างไม่ชอบธรรม เหล่านี้เป็นต้น เราทั่วไปเคยรู้ไหม ถ้าเขาไม่เปิดศึกรบกันเนี่ยไม่มีวันรู้ รู้แต่อย่างเดียวว่าจะไปเที่ยวไง ที่เที่ยวไหนอร่อยเดดซีมีอะไรช่วยบำรุงผิว แค่นั้นจริงๆ ทำไมอิสราเอลต้องยึดเยรูซาเล็ม ไม่กี่วันมานี้ สายเหี่ยว เบนกวี แล้วก็คนอื่นๆ ประกาศชัด จะยึดอัลอักซอ จะทุบมัสยิด สร้างวัดสาม ก่อนหน้านี้ก็เคยมีพิธีบูชายัญ วัวแดง แต่มีเหตุขลุกขลักทำไม่สำเร็จ วันนี้พูดชัดว่ามัสยิดอัลอักซอต้องอยู่ภายใต้การนำของเขา แต่คนที่เหี่ยวสุดบอกว่าต้องทุบทิ้งและสร้างวัดสาม ตามความเชื่อของชาวยิวเขาอ้างอะไร อ้างคัมภีร์โตรา เนทันยาฮูยังอ้างคัมภีร์โตราในสหประชาชาติเลย แต่ชาวยิวที่เคร่งศาสนาบอกโกหก ทุกวันนี้ชาวยิวเคร่งศาสนาก็ถูกระดมไปเป็นทหารอย่างไม่เต็มใจ ทุบตีกันแพร่สะพัดในสื่อโซเชียลไม่ต้องห่วงค่ะ สื่อหลักไม่มี เกิดกระแสการต่อต้านอิสราเอลอย่างกว้างขวาง เมื่อภาพความโหดร้ายทำลายล้างปาเลสไตน์ชัดเจนขึ้นทุกวัน จุดเริ่มต้นจากเยาวชนนักศึกษาของสหรัฐขยายไปสู่ขบวนการนักศึกษาในตะวันตก เอเชียแปซิฟิก ละตินอเมริกา วันนี้นานาชาติทั่วโลกประณามหยามเหยียดอิสราเอลอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ต่างพากันออกมาคัดค้านสงครามล้างเผ่าพันธุ์ของอิสราเอลที่มีสหรัฐหนุนหลังอย่างไม่มีเงื่อนไข สรุปหนึ่งปีอิสราเอลสหรัฐแพ้ยับทางภูมิรัฐศาสตร์โลก ทั่วโลกมองสองประเทศนี้สมรู้ร่วมคิดกัน สร้างอิทธิพลครอบครองผลประโยชน์ในตะวันออกกลาง ไม่ได้มาปราบ ไอ เอส ไม่ได้มาปราบอิสลามหัวรุนแรง อย่างที่พยายามสร้างภาพเหมือนคราวไปรุมโจมตีอิรักลิเบีย ทำคนอิรักลิเบียเสียชีวิตไปกว่าสามล้าน เงียบกริบ ตอนหลังมาสารภาพว่าโกหกเพื่อผลประโยชน์ของประเทศตัวเอง ต่อมา ด้านการทหารล่ะ อิสราเอลสร้างภาพว่าปราบฮามาสและกลุ่มต่อต้านในปาเลสไตน์หมดแล้ว จากการฉายภาพใช้กำลังรบทางอากาศถล่มโครงสร้างพื้นฐานของประชาชน กาซาเวสต์แบงก์ย่อยยับกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ไม่ได้หรอก สังหารหมู่ชาวปาเลสไตน์ไม่เลือกหน้า ตายไปแล้ว สี่หมื่น กว่า ตามรายงานเป็นทางการนะคะ สื่อตะวันตกเองเลยบอกตายจริงอ่ะเกิน สองแสน ไปแล้ว บาดเจ็บเนี่ยแตะแสนแล้วค่ะ ยังไม่ตายแต่ก็พิการ ยับไปหมด ทำลายโบสถ์ทำลายมัสยิดทำลายโรงพยาบาลทำลายโรงเรียน อ้างว่าคือศูนย์บัญชาการฮามาส ทำลายชีวิตเด็กทำลายสตรี สังหารคนชรา ไม่ก็ทำให้ทุกข์ทรมานจากความอดอยากขาดน้ำขาดอาหาร องค์กรโลกบาลของตะวันตกทั้งหลายก็โวยวายประณาม แล้วเป็นยังไง ทำได้แต่พูด อิสราเอลก็ยังเย่อหยิ่งยิ่งใหญ่ภายใต้การสนับสนุนของสหรัฐและพวกเต็มสูบอาชญากรรมสงครามล้างเผ่าพันธุ์อยู่ต่อหน้าต่อตาพวกเราทุกคนหนึ่งปีเชียวนะคะและยังแก้ไม่ได้ เพราะขาใหญ่ใช่หรือไม่ในทางภาคพื้นดินแพ้สามฮอนะคะแพ้ทั้งฮามาสแพ้ทั้งฮิสบุลลอฮ์แพ้ทั้งฮูตีหลุดลุ่ยทั้งสหรัฐและอิสราเอล สวนทางคำสัมภาษณ์ของเนทันยาฮูแม้แต่นายทหารทั้งปัจจุบันและอดีตของอิสราเอลออกมาฟันธงนะว่าเนทันยาฮูกับพวกกำลังพาอิสราเอลไปสู่การล่มสลายอย่างไม่อาจหวนคืน ฟังไหมล่ะคะไม่ฟังแนวรบที่กาซาเวสต์แบงก์เวลาฐาน ไอ โอ เอฟ เข้าพื้นที่ทีไรมีดาบมีบาดเจ็บภาพพอรับคนเจ็บตายมีทุกวันแต่รายงานไม่ได้จำนวนสูญเสียเท่าไหร่ตลอดหนึ่งปีบอกว่าพันต้นๆความจริงประกาศรับทหารสามรอบแล้ว ระดมกำลังพลสำรองล่าสุดอีกแล้วจะบอกว่าไม่เสียแต่บอกว่าปราบฮามาสฆ่าได้หมดแล้วฆ่าที่สองหมื่นสามหมื่นไอ้สองหมื่นสามหมื่นน่ะเด็กผู้หญิงคนชราแน่นอนอาจจะมีทหารแต่ส่วนใหญ่ก็คือพลเรือนถึงขนาดบางส่วนที่ไม่เขาเชื่อความคิดบางอย่างว่าทำไมมีการบูชายัญบูชายัญวัวและการมุ่งเป้าสังหารเด็กนี่บูชายัญอะไรหรือเปล่าแต่อีกฝั่งก็บอกว่าเขาอ้างว่าเด็กพวกนี้ก็จะเป็นนักรบในอนาคตฆ่าซะก่อนก็ไม่ผิดคนพูดเรื่องนี้คือคนอิสราเอลนะคะ ไม่ใช่แค่ทหารหรือสายเหี่ยวของอิสราเอล ที่ชายแดนเลบานอนศึกนี้ ไอ โอ เอฟ ประกาศยิ่งใหญ่จะบุกละนะ วันรุ่งขึ้นหามกันมารุ่งริ่งรายงานจากสื่ออิสราเอลเองดับแปดเจ็บสามสิบเก้าแค่จุดเดียวนะคะที่เมืองโอไดเซชายแดนเลบานอนทางทางที่ส่งมือหนึ่งนะหน่วยรบพิเศษอีกอสเจอปะทะดักซุ่มจากฮิสบุลลอฮ์เอาไม่อยู่ค่ะดับเจ็บถอยร่นรวมพื้นที่พยายามบุกอีกสามจุดแต่ตรงนั้นส่งฐานราบประจำการของอิสราเอลเข้าไปที่ชายแดนสื่ออาหรับบอกดับเจ็บรวมแปดสิบสื่อสหรัฐสื่อ ตะวันตกหรือสื่ออิสราเอลไม่พูดเรื่องนี้ล่าสุดเมื่อวานนี้เองฮิสบุลลอฮ์ออกแถลงการประกาศ ไอ โอ เอฟ บุกภาคพื้นดินเลบานอนพยายามแทรกซึมเข้าไปในเลบานอนเจอดับเจ็บแล้วห้าวัน หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ไม่เป็นไร เชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่ แต่นี่คือรายงานมาจากสื่ออาหรับและเทเลแกรมของฮิสบุลลอฮ์สรุป ลุยภาคพื้นดินกองทัพอิสราเอลบุกแล้วโดนทุบ ส่งพลรบชะงักเป็นระยะ เพราะสูญเสียหนัก แต่ ไอ โอ เอฟ เซ็นเซอร์ข่าว ห้ามสื่อเผยแพร่ทั้งภาพ และจำนวนการสูญเสียนะคะ มีบทลงโทษด้วยถ้าฝ่าฝืน แม้ภาพการทำลายโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ ที่เป็นเป้าหมายรุกรานของอิสราเอล ทั้งปาเลสไตน์หรือเลบานอนก็ตาม ดูเหมือนว่าอิสราเอลชนะแล้ว แต่มันคือการทำลายชีวิตพลเรือนไม่เลือกหน้า อ้างยังไงก็ได้ ไม่มีการสอบสวน ส่วนใหญ่ตั้งเป้าลอบสังหารแกนนำฝ่ายต่อต้าน ล่าสุดก็บอกว่าทำลายชีวิตผู้นำแม่ทัพคุดของอิหร่าน สื่อฝั่งอิหร่านบอกว่าท่านยังอยู่ดี แต่ไม่ได้พูดรายละเอียดเป็นไปได้ อาจจะบาดเจ็บ แต่ตัวแม่ทัพคุดเนี่ยส่งแมสเสจถึงครอบครัวแล้วว่าไม่ต้องเป็นห่วง มันก็เป็นไปได้ว่าอาจจะดับจริง หรือซ่อนได้หมด แต่นั่นคือความถนัดของอิสราเอล ฝั่งนี้ฝั่งรุกรานนี่ถนัดลอบสังหาร อาจจะบอกดูว่าเก่ง แต่ทำไมฝั่งนั้นทำไม่เป็นหรือ เพราะจุดยืนและความเชื่อต่างกันค่ะ กระนั้นแม้นายทหารของกลุ่มต่อต้านจะถูกปลิดชีวิตจำนวนมาก แต่กลับทำให้กลุ่มต่อต้านได้กำลังพลเพิ่มแนวรบ ขยาย resistance รอบบ้าน และมีความชอบธรรมที่จะปกป้องประชาชนของตัวเองและประเทศของตัวเอง ในสายตานานาชาตินะคะ อิสราเอลรอไม่ไหว รีบออกไม้เลย เพราะภายในมันร้อนระอุ แตกกันยับทั้งภายในกองทัพทั้งในฝ่ายการเมือง ฝ่ายค้านก็จ้องโค่นเนทันยูจากบัลลังก์อยากจะเข้ามาเสียบแทน ทั้งอิสราเอล ทั้งสหรัฐปราบ resistance ไม่อยู่เลย แนวรบภาคพื้นดิน เข้าทีไรก็กลับออกมาถอยร่น แนวรบทางทะเล เหนือชั้นเฉพาะบินรบ ถล่มเขาไม่ยั้ง แต่รุ่นรุ่นแม้แต่เยเมน ก็โจมตีทั้งเรือรบสหรัฐอังกฤษ โจมตีทั้งเรือขนน้ำมัน โจมตีทั้งเรือเสบียงของอิสราเอล ตลอดปีมานี้ รัว รัวนะคะ เห็นกันทั่ว แล้วจะบอกว่าปราบอยู่เหรอ สรุปแนวรบทางทหาร แพ้ยับจริงค่ะ หนึ่งปีนะคะ แพ้ยับ อนาคตค่อยจับตาสหรัฐทุ่มเต็มที่ แต่ยังสวมเสื้อคลุมตัวกลางเจรจาเพื่อสันติภาพทั้งกับเรื่องปาเลสไตน์และเลบานอน แต่มุกนี้ถูกเปิดโปง โดยอิสราเอลเองแหละ เป็นระยะ อิสราเอลไม่เคยต้องการเจรจา ไม่สนใจหยุดยิง ไม่สนใจตัวประกันจะต้องเสียชีวิต เพราะอะไร ทำแบบนั้นเสียชื่อ เสียรังวัด กำลังจะชนะ จะชนะ เช่นนี้ ตลอดมา เมื่อสหรัฐไม่ลงมาคลุกเต็มตัว อิสราเอลก็เปิดแนวรบ ล่อให้อิหร่านรัสเซียออกไม้ สหรัฐจะได้เปิดหน้ารบเป็นทัพหลวงสักทีรู้ว่ายิ่งช้านานไปตัวเองก็จะยับย่อย ไม่รอดแน่ บุกเพื่อพื้นดินไม่ได้เลยมันก็แปลว่าไม่ชนะศึกค่ะ ต่อให้ทางท้องฟ้าจะคุมแค่ไหนเพราะฝ่ายต่อต้านเขายังไม่ได้เอาบินรบออกมา dogfight dogfight กันเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละสงครามใหญ่ระเบิดเถิดเทิง ที่สำคัญการต่อสู้โรมรันระหว่างอิสราเอลกับแนวร่วมต่อต้านโลกได้เห็นความโหดร้ายดิบเถื่อนของฝ่ายเหยี่ยวที่ครองอำนาจอยู่ในอิสราเอลนะคะชัดเจนมากตลอดหนึ่งปีอาหรับที่เคยปึกกับอิสราเอลและแตกแยกกันเองเพราะนิกายต่างผลประโยชน์ไม่ลงตัววันนี้กลับเป็นเอกภาพเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งประณามและประกาศต่อต้านอิสราเอลก่อศึกล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ต่อต้านการรุกรานเลบานอนไม่เคยปรากฏมาก่อนนะคะแต่ท่าทีอาจต่างระดับกันไปตามสถานะเดิม แน่นอนผลประโยชน์มันยาวนานมาหลายสิบปีจะถอนเองตัวเองก็เจ็บเองแค่ไม่แทงข้างหลัง resistance ก็เจ๋งแล้วเคยยอมให้สหรัฐใช้ฐานทัพไปโจมตีอิรักลิเบียวันนี้สั่งห้ามสหรัฐใช้ฐานทัพในเลยนะคะห้ายักษ์ประเทศอ่าวในสันนิบาตอาหรับประกาศแล้วแม้แต่อะไรแม้แต่จอร์แดน ตอน True Promise ของอิหร่านโจมตีอิสราเอลอู้ใส่ชุดทหารเลยนะกษัตริย์จอร์แดนและประกาศสกัดขีปนาวุธอิหร่านอย่างภาคภูมิใจวันนี้ประกาศสวนนะคะอิสราเอลบอกเมื่อวานนี้บอกว่าจอร์แดนพร้อมเปิดน่านฟ้าให้เราโจมตีอิหร่านนั่นรัฐมนตรีต่างประเทศจอร์แดนออกมาสวนเลยไม่เคยอนุญาตและขอต่อต้านห้ามอิสราเอลใช้น่านฟ้าจอร์แดนโจมตี อิหร่านแม่คำนี้เพิ่งเคยได้ยินอียิปต์ออกมาเตือนอิสราเอลว่าอย่าทำอย่างนี้นะอย่าบุกเลบานอนนะมันจะทำให้ภูมิภาคเดือดร้อน เพราะสงครามใหญ่ หลังๆมานี้อียิปต์ไปร่วมซ้อมรบกับรัสเซียที่เมดิเตอร์เรเนียนะคะอาจจะไม่ใช่บริเวณที่เรือรบสหรัฐประจำการอยู่แต่ก็เมดิเตอร์เรเนียกับจีนด้วยครึ่งหัวใจให้อีให้จีนกับรัสเซียไปแล้วด้วยยิ่งหยาบหยามคนอื่นมากเท่าไหร่อิสราเอลมีมีท่าทีแบบกลางมากใครก็ตามไม่เคยอยู่ในสายตาเขา ถอนตัวกันระนาวนะคะ อียิปต์จอร์แดนวางตัวเฉยไม่หนุนอิสราเอลครั้งนี้อวมนะทางการเมืองเสียพันธมิตรทางทหารมันก็แพ้ยับในภาคพื้นดินและทางทะเลอีกด้วยมาครงยังออกมาชวนเพื่อนยุโรปให้แบนส่งอาวุธให้อิสราเอลเลยจะทำจริงหรือไม่ทำก็ทำให้ภาพพจน์ของอิสราเอลเป็นผู้ร้ายในสายตานานาชาติทั่วโลก ย้ำอีกว่า สหรัฐจะถูกอิสราเอลลากไปล่มจมด้วยกันแน่ ไม่ต่างจากศึกตัวแทนที่ยูเครนที่ยูเครนแพ้ก็คือสหรัฐนาโต้แพ้เสียหน้าไปแล้วพยายามอยู่เนี่ยว่าจะเล่นงานรัสเซียยังไงออกคำมาประมาณว่าแย้มมาว่าจะต้องมีการเจรจางุนงี้งานแต่สหรัฐพูดอย่างทำอย่างเสมอไม่มีใครเชื่อหรอกปูตินก็ไม่เชื่ออยู่แล้วสภาพการที่ตะวันออกกลางอาจจะแตกต่างกันนะคะเพราะสหรัฐและนาโต้ทุ่มสุดตัวค่ะที่นี่ ร่วมหัวจมท้ายกับอิสราเอลแน่นอน ศึกใหญ่ที่อันตราย kick off แล้วนะคะ แต่จะพัฒนาไปสู่การนองเลือดหรือไม่ จะไปถึงสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ อยู่ที่สหรัฐตัดสินใจ ดังนั้นถ้าสหรัฐไม่ไฟเขียว รอให้เลือกตั้งเสร็จก่อน อิสราเอลก็ทำได้แค่ก่อวินาศกรรม ลอบสังหาร ไม่กล้าเดี่ยวลุ่นๆกับอิหร่าน แน่นอนค่ะ เพื่อให้การสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย ได้มีโอกาสทำงานเพื่อรับใช้ประเทศชาติ และประชาชนไทยอย่างต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธา สนับสนุนเราบริจาคตรงเข้าบัญชี สมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ